สวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่เราก็อยู่กันในเกม PUBBLOX นะครับผมหรือ อ้าวกูตายอ้าวหรือเรียกได้อีกชื่อหนึ่งก็คือโรจีนะใช่แล้วโรจียิงแม่งเลยมันตายแล้วนี่หว่าหาเนี่ย เราเล่นฮะอยู่กับเกม Roblox นะครับผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเรียกเป็นด่านหรือเรียกเป็น map หรือเรียกเป็น อะไรวะ เอาเป็นว่าผมเรียกเป็นเกมก็แล้วโอ้ยเลือดเหลือหนึ่งโอ้โหอย่างเท่เลยกระโดดมามันต้องกางร่มด้วยวะกางร่มไงวะ นี่เหรอเฮ้ย <laughs> กลางร่มมันเป็นเลขหนึ่งโอ้ยอย่างเฟี้ยวเลยวะเกมหาอะไรเนี่ย ดูเดี๋ยวทำอะไรให้ดูโคตรโหดกระโดดยิง ป๊อปป๊อปป๊อป นี่เกือบโดนไปแล้วมึง ฮะ ทำอะไร <laughs> มึงซูมอะไร ซูมอะไรของมึง <laughs> ที่จะสู้กับพี่ไอ้น้องไอ้ตายไปไอ้โง่อ้าวอ้าวอ้าวไอ้หานี่หาเรื่องอีกแล้ว ว่าไง เฮ้ยตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินเราจะเป็นมือ sniper โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหนัดเดียว <laughs> แรงเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปแบบไกลๆเลยไปสุด map นี้จะเป็นไงวะอืดอืดอืดมาถึงสุด map แล้วไหนดูซิสุด map มีอะไรโอ้ ลงได้ไหมอะ ลงดิอ้าว เราจะโคตรโหดกระโดดยิง เฮ้ยไม่โดนไม่โดน โอ้โห ลองปืนนี้ปืนนี้คืออะไรวะ เลขสี่ เฮ้ยโอ้โห ปืนเทพเจ้า มันไม่เอ้ยตายแล้วไอ้โง่ นี่ นี่ใครวะหน้าโอ้โหเม็ดเดียวตายอย่างแรงเลย <coughs> โคตรโหดกระโดดยิง <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าคนเยอะมากๆ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเป็นไงล่ะครับโอ้โห ไม่มีใครทำได้ในเนี้ย <laughs> เราจะไปที่ยอดเขาตรงนู้นกันมาถึงแล้วกด sniper ขึ้นมาเลยโอ้เกมกากหาโอ้นี่ไง นี่ไง โอ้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  ทำไมเลือดไม่ขึ้นวะมันไกลเกินไปเหรอ เนี่ยเอากูตายเอาเฮ้ยข้างบนนี้เยอะดีว่ะ <laughs> ปืนพกก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหปืนพกโคตรแรงอ่ะอย่า อย่าอย่าไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว What the fuck <laughs> ตายเฮ้ย อุ้ยเกือบสอยกลางอากาศเห็นนั่นไหม โดน <laughs> ตายเลยเห็นนี่ไหม อุ้ยโดนอุ้ยตายเลยเฮ้ย เฮ้ยลืมดูโคตรเยอะเลย <laughs> เอ้ยมันไม่โดนเลยเหรอวะ มาจัดการข้างล่างกันต่อ อุ้ยสอยกลางอากาศ โดนนะ ปืนไอเนี่ยเลียวกันใช่ไหม ดูดิมันไม่ตายอ่ะทำไมวะ เฮ้ยเอ้ยโดนนั่นน่ะ อุ้ยกระสุนหมด โอ้โหเก็บแหลกอะครับดูดิ เลือดเหลือกระจิตเดียว <laughs> ทุกซองก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย สอยกลางอากาศ ใกล้ตายแล้วไม่ใกล้ มาดีหนุ่ม มาดีมาฮีอย่าคิดจะสู้กับพี่ไอ้น้องรีโหลด ไหนอีก ห้าวจังเลย นี่เราต้องเปิด เฮ้ยเลือดเหลือศูนย์ <laughs> กูอยู่ได้ไงวะเนี่ย